เปลี่ยนป่าช้าเก่าที่เคยน่ากลัวมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีคุณค่าของชาวไทยพวนริมฝั่งโขง โยงตำนานการถ่ายทำหนังเรื่อง สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เกี่ยวกับปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค อีกเป็นอีกสถานที่ที่สำคัญของชุมชนโดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคจะมากันใกล้วันหวยออก นายพงษ์พิพัฒน์ สุรขันธ์ นายกสมาคมวิทยุกระจายเสียงและสื่อสารมวลชนจังหวัดหนองคาย เขยไทยพวน ได้มองเห็นความสำคัญของป่าเปือยแห่งนี้ ซึ่งมีคุณค่าที่ยังคงเหลืออยู่แห่งเดียวในจังหวัดหนองคาย จึงเกิดแนวความคิดที่จะรักษาไว้ และเล่าขานให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ศึกษาเรียนรู้และรักหวงแหนซึ่งธรรมชาติที่มีอยู่ จึงได้ร่วมกับชุมชนไทยพวนบ้านหม้อ ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เปลี่ยนจากความน่ากลัวในอดีตมาเป็นดินแดนแห่งศรัทธา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มีนักท่องเที่ยวในพื้นที่และใกล้เคียงมาเที่ยวชมโดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคทั้งหลาย ดอนป่าเปือยเป็นป่าธรรมชาติที่สวยงาม มีต้นเปือยหรือต้นตะแบก จำนวนกว่า ห้าสิบ ต้นในพื้นที่กว่า สามสิบหก ไร่ มีต้นเปือยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีเส้นรอบวง สี่จุดสี่ศูนย์ เมตร ป่าเปือยแห่งนี้ยังเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่อง สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สิ่งสำคัญที่สุดในดอนป่าเปือยแห่งนี้คือ เป็นป่าที่ใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาของชาวไทยพวนบ้านหม้อ ที่มีถิ่นอาศัยใกล้แม่น้ำโขงมานานกว่าหลายร้อยปี และปัจจุบันกำลังพัฒนาดอนป่าเปือยไปสู่การท่องเที่ยวทางธรรมชาติ โดยได้สร้างสะพานไปสู่สวรรค์ คือทำสะพานทอดไปยังต้นเปือยทุกต้น เพื่อสามารถเดินเข้าไปชมและสัมผัสความงามทางธรรมชาติแห่งดอนป่าเปือย ซึ่งจะสร้างไปจนจะครบทุกต้น ตามกำลังทรัพย์ของชาวบ้านที่มีความเชื่อและศรัทธา ที่ผ่านมาได้มีศิลปินนักร้องระดับประเทศและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวและได้ส่องหาเลขเด็ดเพื่อนำไปแทงจนประสบความสำเร็จถูกหวยไปแล้วหลายคน ปัจจุบันได้ตั้งศาลตายายขึ้นเพื่อเป็นสถานที่สักการะเมื่อเดินทางมาท่องเที่ยวก่อนจะเดินทางขึ้นสะพานไปสู่สวรรค์ศรัทธาดอนป่าเปือย